ส่วนไฟป่าที่อาร์เจนตินาตอนนี้มีพื้นที่ป่าถูกเผาไปแล้วมากถึง 12,500 ไร่นะคะความเสียหายเกิดขึ้นกับทั้งบ้านเรือนประชาชนพื้นที่ป่าแล้วก็มีสัตว์ป่าตายไปเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ ความคืบหน้าเหตุการณ์ไฟป่าในรัฐชูบุตรทางภาคใต้ของอาร์เจนตินาล่าสุดในวันที่ 11 มีนาคมตามเวลาท้องถิ่นมีประชาชนสูญหายไป 11 คนนะคะบ้านเรือนมากกว่า 200 หลังได้รับความเสียหายซึ่งไฟป่าเผาผลาญพื้นที่ป่าในภูมิภาคพาทาโกเนียในส่วนที่อยู่ในอาร์เจนตินาไปแล้วมากกว่า 12,500 ไร่โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ได้เผยแพร่ภาพให้เห็นความเสียหายของอาคารบ้านเรือนค่ะขณะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เขาเดินทางกลับมาดูสภาพบ้านของตนเองเธอบอกว่าเศร้ามากจริงๆค่ะบ้านถูกไฟป่าเผาไปทั้งหมดเลยนะคะทำงานมาทั้งชีวิตสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหลืออะไรเลยค่ะ ไฟป่าในครั้งนี้ยังฆ่าชีวิตสัตว์ป่าไปเป็นจำนวนมากด้วยนะคะทรัพย์สินรถยนต์หรือว่าบ้านเรือนก็พังเสียหายไปขณะเดียวกันฝนที่ตกลงมาในวันพุธที่ผ่านมาก็ทำให้ไฟป่าดับลงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเพราะกลัวว่าจะมีไฟป่าปะทุขึ้นมาอีกค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เองพยายามดับไฟอย่างเต็มที่นะคะแม้ว่าจะต้องเจอกับปัญหาการจ่ายกระแสไฟฟ้าและน้ำก็ตาม โดยรัฐชูบุตรของอาร์เจนตินาถือว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ทางธรรมชาตินะคะตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาแอนดีสและมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดการติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจ รอคุณผู้ชมอยู่อีกมากมายค่ะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางรับชมได้แบบสดๆ ทาง Facebook TNN Live นะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามกันได้แบบง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปดูลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างนี้ค่ะ